วันนี้จะทำเมนูตำข้าวโพดนะคะ มีข้าวโพด มีแครอท มะเขือเทศ หมูยอ ก็ไข่เค็มแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริก กระเทียม น้ำมะขาม น้ำปลาร้า น้ำตาลปี๊บ ผงนัว น้ำปลานะคะ แล้วเรามาทำกันเลย เราก็มาใส่พริกกับกระเทียมโขลกกันเลยนะคะ เราก็แหลกดีแล้วนะคะ ปรุงกันเลย ใส่มะนาว น้ำปลาร้าไปเลย น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ ตาไม่ต้องเก็บเข้าตู้เย็นนะ ผงนัว น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ค่อยใส่ คลุกเลยค่ะ ค่ะ ก็ใส่ข้าวโพดเลยนะคะ ใส่มะเขือเทศค่ะ แครอทค่ะ โอ้โหน่าทานมากเลย แซ่บเลยค่ะแซ่บเลย ก็ใส่ หมูยอนะคะ คนเอาก็ได้ค่ะ โอ้น่าอร่อยมาก เดี๋ยวเราไปดูตอนใส่จานนะคะ ค่ะตำข้าวโพดเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหมเอ่ย ตำข้าวโพดยั่วๆจ้า มาทานด้วยกันนะคะ ทำทานเลยค่ะ